ถ้าผู้ประสบภัยเป็นผู้ขับขี่เป็นผู้โดยสารจะเป็นบุคคลภายนอกรถเป็นคนเดินทางเท้ารักษาแล้วสูญเสียอวัยวะอาจจะเป็นเพราะว่าแผลติดเชื้อถูกตัดขา ประสบอุบัติเหตุจากรถนะครับแล้วรักษาได้เพียง3วันต่อมาถูกตัดขาบริษัทประกันภัยเขาจะรับผิดชอบอย่างไร กรณีในเรื่องของผู้ประสบภัยนะครับเวลาได้รับการรักษาเนี่ยอาจจะเป็นกรณีที่รักษาแล้วต่อมาเสียชีวิต หรืออาจจะเป็นกรณีที่รักษาแล้วสูญเสียอวัยวะเช่นถูกตัดขาแบบนี้นะครับหลักเกณฑ์สำคัญในการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถก็จะต้องแยกพิจารณานะครับว่าผู้ประสบภัยนั้นเป็นใคร ถ้าผู้ประสบภัยเป็นผู้ขับขี่ยกตัวอย่างนะครับเช่นผู้ขับขี่ขับรถไปประสบอุบัติเหตุและเป็นเหตุให้ตัวเองรักษาแล้วต่อมาสูญเสียอวัยวะถูกตัดขาไปอาจจะเป็นเพราะว่าแผลติดเชื้อเลยทำให้ทางการแพทย์ต้องตัดขากับผู้ขับขี่ไปกรณีนี้นะครับถ้าเป็นความประมาทของผู้ขับขี่ ผู้ขับขี่จะได้รับเฉพาะค่าเสียหายเบื้องต้นในส่วนของกรมธรรม์คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ค่าเสียหายเบื้องต้นเขาจะคุ้มครองให้กับผู้ขับขี่กรณีรักษานะครับจะจ่ายตามจริงไม่เกิน 30,000 บาทแล้วต่อมาสูญเสียอวัยวะก็จะได้เพิ่มอีก 35,000 บาท รวมกรณีผู้ขับขี่นะครับมีการรักษาได้เพียง3วันแล้วถูกตัดขาบริษัทผู้รับประกันภัยเขาก็จะรับผิดชอบไม่เกิน 65,000 บาทฮะสำหรับผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายต้องรับผิดตามกฎหมายก็จะได้เฉพาะค่าเสียหายเบื้องต้น แต่หากเป็นกรณีที่ผู้ประสบภัยไม่ใช่ผู้ขับขี่ อาจจะเป็นกรณีที่ผู้ประสบภัยเป็นผู้โดยสารหรืออาจจะเป็นบุคคลภายนอกรถเช่นเป็นคนเดินทางเท้าแล้วเขารักษาได้เพียง3วันแล้วถูกตัดขาล่ะบริษัทประกันภัยเขาจะรับผิดชอบยังไงก็ขอเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับในส่วนของกรณีผู้โดยสารและบุคคลภายนอกที่ได้อันตรายต่อชีวิตร่างกายกรณีที่มีการรักษาแล้วสูญเสียอวัยวะ บริษัทผู้รับประกันภัยนั้นเขาจะคุ้มครองแตกต่างกับผู้ขับขี่ครับ ในส่วนของผู้โดยสารนั้นเขาจะคุ้มครองนะครับ ให้ในส่วนของค่าเสียหายเบื้องต้นและส่วนเกินค่าเสียหายเบื้องต้นถ้ามีการรักษาแล้วสูญเสียอวัยวะนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารหรือบุคคลภายนอกก็ตามวงเงินที่จะได้รับการคุ้มครองในส่วนของค่าเสียหายเบื้องต้นและส่วนเกินค่าเสียหายเบื้องต้นกรณีรักษา3วันแล้วสูญเสียอวัยวะสูงสุดที่บริษัทประกันภัยเขาจะรับผิดชอบคือไม่เกิน 250,000 บาทครับ กรณีสูญเสียอวัยวะเนี่ยก็จะได้รับการคุ้มครองถ้าเป็นอวัยวะตั้งแต่ข้อนะครับข้อมือหรือข้อเท้าไปเนี่ยสูญเสีย1ส่วน1ข้างเนี่ยเขาจะคุ้มครองในวงเงินส่วนเกินค่าเสียหายเบื้องต้นไม่เกิน 250,000 บาทในส่วนของการรับผิดชอบในส่วนของพรบเขาจะรับผิดชอบทั้งในส่วนของค่าเสียหายเบื้องต้นและส่วนเกินซึ่งกรณีที่ผู้โดยสารและบุคคลภายนอกนะครับมีการรักษาแล้วต่อมาสูญเสียอวัยวะสูงสุดที่จะได้รับคือไม่เกิน 250,000 บาท แต่ถ้าเป็นกรณีของผู้ขับขี่ได้เพียงเบื้องต้นครับ ไม่เกิน 65,000 บาท นี่คือความสำคัญของผู้ประสบภัยเมื่อประสบภัยจากรถนะครับ มีการรักษาได้เพียง 3 วัน แล้วถูกตัดขา บริษัทผู้รับประกันภัยเขาก็จะรับผิดชอบ ถ้าเป็นกรณีของผู้ขับขี่ได้แค่เบื้องต้นไม่เกิน 65,000 บาท แต่ถ้าเป็นส่วนของผู้โดยสารหรือบุคคลภายนอกนะครับ ก็จะได้รับการคุ้มครอง 250,000 บาทครับ นี่คือเรื่องที่มีความสำคัญกับผู้ประสบภัยที่มีการรักษาแล้วต่อมาสูญเสียอวัยวะครับ